สุ่มไอดีกล้ามทอง สี่สิบเก้า บาทนะครับผมเออรอเปิดขายนะครับผมดูว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเปิดขายนะผมแล้วก็กดสุ่มไปเลยนะ นี่ โอเคได้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าเกมไปดูกันเลยโอเคได้ครับผมได้กล้ามทองมาจริงๆด้วยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะท่านผู้ชมรอของเติมนะผมแล้วก็รีบสุ่มเลยนะครับผมอ่าเว็บนุกเกอร์โซนนะครับผมแล้วเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี นะครับผมมีรหัสฟรีไฟขายเพียบงบน้อยลบร้อยก็มีนะครับผมเข้าลิงก์ใต้คลิปหรือค้นหานุกเกอร์โซนได้เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะผมนุกเกอร์โซนนะ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมมีเจนแล้ววันนี้นะครับผมอยู่เราอยู่ในเกม Free Fire แล้ววันนี้นะผม Free Fire นะครับผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมชื่อว่าโลหิตแห่งเงาเองนี่ดูดิท่านผู้ชม ก็จะเป็นตู้การันตีนะครับผมที่เราสามารถเลือกรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลพิเศษรางวัลใหญ่นะผมก็จะเป็น skin โลหิตแห่งเงานะครับผมจากโลหิตอาฆาตเนาะอ่ะ เป็นของโอไลออนนะครับผมถ้าแบบเดิมเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วแบบใหม่นะครับผมนี่เป็นแบบคล้ายๆแบบแสงสายฟ้านะครับผมเป็นสีม่วงมันน่าจะเป็นอะไรแสงเงานะครับผมเออรางวัลใหญ่ก็มีเศษ อีโวอ่าเอาไว้อัพปืนอ่าอะไรเงี้ยเรื่องของกากๆเนาะ เออเป็นผมก็เอาอันนี้แหละแล้วก็เป็นทางด้านของชุดนะครับผมชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดเอ่อ Floral Fortune นะครับผมนี่ เหมือนแบบทรงแบบเขาเรียกไง เสียนะผมทรงเสียเสียเกาหลีนะครับผมโอป้าโอป้านะครับผมนี่ดูดิโอ้โคตรสวยนะครับผู้ชม แต่ว่าถ้าคิดว่านะถ้าเอามาเล่นเนี่ยก็ไม่น่าเอามาใส่เล่นนะผมเพราะมันก็ เชยอ่ะใครใส่ก็แบบเล่นนะคือเชยอะครับ แล้วก็เทเอ่อโทเค็นนิโวกลางนะครับผมแล้วก็ต่างๆนานาตามนี้เลย อ่ะเป็นคุณคุณเลือกอะไรเป็นผมผมเลือก โอเคแล้วก็เยี่ยมไปเลย อ่านะครับผมก็ในตู้นะผมก็จะมีของรางวัลอย่างอื่นด้วยนะครับผมซึ่งมีตั้งแต่กระเป๋านะครับผมกระเป๋าบอลเลตโพโพโพดัชนะครับผมเออเป็นคล้ายๆแบบเป็นโลงศพนะครับผม นี่เป็นโลงศพสีม่วงนะเออแล้วก็มีตัวละครโอไลออนนะครับผมซึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะเอาใส่มาทำไมนะครับผมเพราะว่าโอไลออนมันก็ซื้อได้นะครับผมเออ แล้วก็เป็นทางด้านของอ่า ไอ้เขาเรียกไงแผนที่เสบียงแล้วก็เป็นอัลต้าป๊อปหรือว่ากล่องศพนะครับผมมี แล้วก็ทางด้านของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นนี่ฮะโลหิตแห่งเงานะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ชุดใหม่นะครับผม อ่า ก็เริ่มต้นนะครับผมห้าเพชรนะครับผม แล้วก็บอกว่าหกครั้งการันตีรางวัลใหญ่นะครับผมซึ่งรางวัลนี้หรออะไรแน่รางวัลนี้แหละครับผมคือการันตีอยู่แล้วเนาะ ก็เริ่มต้นแต่ห้าเพชรยี่สิบห้าเพชรหกสิบห้าร้อยสิบห้าสองร้อยเก้าสิบห้าแล้วก็สี่เก้าห้านะครับผมก็ หมดถึงพันปะน่าจะพันกับน่าจะพันเพชรนะครับผมเออพันนิดๆเนาะ ก็โอเค ก็ใครหมดเท่าไหร่อะไรยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับผมผมมองว่านะ อ่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมเพราะว่าโอไลออนเนี่ยมันก็มีแต่สีแดงนะผมถ้าเราใช้อันนี้เนี่ยเหมือนเราแบบดูดพลังงานนะครับท่านผู้ชมนี่โคตรเฟี้ยวนี่ต่อยลงไป เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว แล้วก็มาดูอีกกิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรมถ้าเปิดตัวซุปตานะครับผมพรมแดงนี่ เฟี้ยวจัดเลยนะผม นี่พอเรา เอ็ม วี พี นี่เราลงมาครับผม นี่คนแบบชมนะผมโอ้โหยินดีด้วยนะได้ เอ็ม วี พี อะไรเงี้ยนี่แล้วก็ขอบคุณนะผม แต่มันก็แบบรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาเกินไปนะครับผมมันก็แบบเหมือนเราเดินโง่ๆอ่ะเออ แล้วก็มีแบบพวก skin รถนะครับผมโคตรเฟี้ยวครับผม แล้วก็ ในด้านของชุดผู้หญิงนะครับผมนี่ เหมือนจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะผมเวลาเราอ่าจะตูจากการสตูนะครับผม มันก็จะมีอ๋อลายและให้ลายสักนะครับผมโผล่มานะผม นี่ชุดใหม่นี่เลยเป็นแบบชุดทรงซ้อนะครับผมนี่ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยแต่ว่าผ้าปิดตาอันนี้มันสวยนะครับผมอืมผู้หญิงน่าจะชอบนะผมเป็นแบบปิดตานะ แล้วก็ทางด้านของทรงผมนะโอ้โห ผมผมอะไรวะเนี่ยโคตรเฟี้ยวนะท่านผู้ชม แล้วก็ผ้าปิดตานี่กางเกงไงวะเสื้ออ่ารองเท้าประมาณนี้เลย ถ้าเปิดตัวนี่โอเค ลดน้อยนี้แล้วก็เป็นทางด้านของกระเป๋านะครับผมเป็นกระเป๋าสายเขียวนะครับเหมือนมันเคยแจกฟรีปะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ อีเวนต์อื่นก็พวกอะไรอย่าง เอ็ม พี ห้า ที่เคยแจกฟรีนะครับผมก็ปืนนี้ค่อนข้างที่ดีนะผมว่ามันบวกอัตราการยิงสองนะครับผม แล้วก็เป็น skin ของอ่านักแคคเกอร์นะครับผมเออแล้วก็หมัดโลหิตอาฆาต คือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมถ้าตรงนะ อืมก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมก็ใครหมดเท่าไหร่อะไรยังไงก็ช่วยคอมเมนต์นะครับผมแต่ละกิจกรรมเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมผมมีแจ็คนะครับและอย่าลืมนะผมไปของเลเกอร์โซนนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายท่านผู้ชม